มันตกลงจีล่างแล้ว ปิ้งสุกแล้วเฮากับพักมาโหแล้วเรียบร้อยพี่น้องเนาะนี่ ทางนี้มันกำลังปิ้งพี่น้องเอ้ย
ทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เมื่อสุขทุกคน มื้อนี้สามีสิพาทุกคนมาเฮ็ดกินโคเป็ดพี่น้องเนาะ มื้อนี้แม่นเฮาสิกินเป็ดกันนะพี่น้องนะเฮาสิปิ้งพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งวิธีการเฮาเฮ็ดกันเลยเนาะ
ตอนนี้แม่นเฮากำลังจี้เป็ดพี่น้องเนาะเฮาจี้เอาขนโบ้ขนอ่อนๆมันออกนะเฮาลกคนแล้วแล้วเฮาก็มาจี้พี่น้องเนาะ
ตอนลกคนแม่นสามีไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งนะพี่น้องนะเป็ดนี่แม่นเป็ดลาดพี่น้องเนาะ
จี้เอาขนออกพี่น้อง
เป็ดอยู่ในเฮือนเฮานี่แหละเป็ดเลี้ยงเองนะ
เดี๋ยวต่อไปก็ เฮาจะเอาไปล้างนะพี่น้องนะ เออมันติดอยู่
ล้างแล้วแล้วเดี๋ยวเฮาสิมาโค้พี่น้องเอ้ย เฮาก็ล้างเข่งล้างผ้าล้างมีดแล้วก็ปาดปีกออกก่อนพี่น้องเนาะ เอาปีกออกแล้วก็เอาขาออกข้างนั้นข้างนี้แล้วก็ปาดหน้าเอิกนะ เฮาก็จัดการเอาองค์มันออกก่อนพี่น้องเนาะ หลังจากที่เฮาเอาอกออกแล้ว เฮาก็มาเอาเครื่องในออกนะพี่น้องนะ เครื่องในเป็นไส้เป็นตับเป็นกระตือตือของมันพี่น้องเนาะ
พี่จะถ้วยมาเนี่ย
เอาเครื่องในออกแล้วเราก็พักไว้ก่อนพี่น้องเนาะเดี๋ยวเรามาโค่ตัวที่เป็นโครงกระดูกทางหลังก่อนนะเราก็ เอาปอดออก ปอดตัวนี้มันจะคาวพี่น้องเราก็ต้องเอาออกก่อนนะ
คนทั้งหมดขาเป็ดจ้ะ เอาถ้วยมาดิ
ไม่ค่อยจัน ได้
ช่วยนะแม่ช่วย เอาคนเลย โคแล้วเรียบร้อยพี่น้องเนาะนี่ อันนี้มันองมันเฮาก็สิไปเชื่อตู้เย็นไว้กินมื้ออื่นที่พี่น้องนั่นกระตับมันนะแล้วก็ ส่วนโครงกระดูกทางหลังมันแม่นเฮาก็พักไว้ต้มก็ได้พี่น้องเนาะแล้วก็ มีเตอมันก็ไว้โคกินก็ได้นะพี่น้องนะเอาไปเชื่อตู้เย็นไว้กินมื้ออื่นพี่น้องนี่เนาะ กุ้มหลายคาบนะ ทางนี้มันกำลังปิ้งพี่น้องเอ้ย
เป็นได้เป็นได้ โอ้
ปิ้งสุกแล้วเฮาก็พักมากินกับจ้ำแจ่วพี่น้องเนาะอาหารแลง มามาพี่น้องมา
มื้อนี้แม่ขึ้นมากินข้าวอยู่เทิงเฮือนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นมีสบายเสื้อสโลมอยู่นะ